วันนี้กับ อี พี ที่สี่ หรือวันที่สี่ ที่ผมไปเดินป่าโมโกจู เป็นวันที่จะต้องเดินขึ้นยอดเขาสูงสุดยอดพันเก้า พวกผมตื่นกันประมาณตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าอากาศบอกได้เลยน่าจะเป็นเลขตัวเดียว แล้วเราก็ใส่ไฟคาดหัว บางคนมีบางคนไม่มีส่วนผมก็ไม่มีนะ ผมก็เดินตามน้องเตอร์ไปเรื่อยๆครับ ให้น้องเตอร์ช่วยส่องไฟให้เนี่ยครับ ไม่งั้นเดินไม่เห็น พอเราขึ้นมาถึงยอดบอกได้เลยว่าลมแรงมาก หนาวเลยนะ มือผมขยับไม่ได้เลย แข็งมากเลย อากาศเลขตัวเดียว ทุกคนคงน่าจะรู้ว่าบวกกับลมเนี่ยมันทรมานแค่ไหน ดูอาจารย์หนึ่งเนี่ย คนแก่ของเราอันทรงพลังยังต้องยืนพักเลย <laughs> เนี่ยพี่โตไปยืนหน้าผาถ่ายรูป อยากดูลมแรงขนาดไหน ดูพี่โตยืนแล้วกันครับเนี่ย โอ้โห ถึงกับจะปลิวเลยนะ ลมแรงมากเลย มาฟ้าเปิดนิดนึง รู้สึกดีใจมากเลย เห็นพระอาทิตย์ครับ แล้วทุกคนก็มายืนเพื่อจะถ่ายรูปในจังหวะที่ฟ้าเปิด ต้องรอจังหวะอย่างเดียวนะครับ เพราะลมมันแรงพัดมาพัดไปพัดมาพัดไปบ้าง แล้วแต่จังหวะของใครที่จะฟุกถ่ายรูปได้นะครับ แล้วพวกเราก็มีเวลาน้อย เราก็หามุมถ่ายรูปครับ ขึ้นไปข้างบนจะต้องโบกธงนะ แต่วันนั้นลมแรงมากเลย แล้วเราก็ถ่ายรูปหมู่กัน โมโกจูทีสามครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกก่อนที่จะลงไป อากาศหนาวทรมานจริงๆครับ ดูพี่อเนกได้แต่ยืนหลบหลังหินครับ หน้าตาบ่งบอกได้เลยว่าเนี่ยทุกคนหนาวมาก เห็นลมไหมครับ แรงจริงๆ แล้วพวกเราก็เดินลงกันครับ ในจังหวะที่เดินลงก็มีลื่นเล็กน้อยนะผม เพราะว่าทางมันลื่นจริงๆ ถ่ายได้นิดเดียวครับ แล้วผมก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนเห็นจุดที่มองเห็นแคมป์กลางของเรา แล้วเราก็ลงไปทานข้าว เก็บของเก็บเต็นท์เพื่อลงไปแคมป์ที่สองของเราครับ แคมป์ที่เรานอนในวันที่สองนะ ทางเดินก็เป็นลงอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นเหมือนตอนมาครับ แวะเติมน้ำเหมือนเดิมคลองหนึ่งครับ เมาส์มอยกันเล่าเรื่องกัน นี่จานโอมเกิบขาดครับ ต้องมาแปลงโดยการเอาเชือกมามัดครับ เกิบแต่งครับ แล้วเราก็เดินกันต่อไปเมาส์มอยพี่โตครับ แบ่งของหวานๆให้ทุกคนได้กินครับ จานอาร์ตหน้าเหนื่อยมาก โอ้โห แล้วเราก็มาถึงแคมป์ของเราครับ ใช้เวลาเดินลงมา ห้าชั่วโมงครึ่งนะ ผมก็เก็บของมาทำกิน ระหว่างทางพี่ลินก็ไปเอาหยวกกล้วยมาครับ ให้ผมมาแกงใส่กับแจ่วบองครับ หอมมากเลย แล้วผมก็เอาปลีครับ มาลวกน้ำนิดหน่อยเพื่อเอามาทำยำปลีใส่กุ้งแห้งที่อาจารย์โอมถือมาครับ แล้วทุกคนก็พร้อมหน้าพร้อมตากัน รับประทานอาหารมีทั้งเนื้อแห้งกุนเชียงทอดน้ำครับ แล้วเราก็มานั่งเสวนาพาเพลินกันครับ โดยใช้นี่ครับกระดาษแต้มครับ เอามาใครเปิดแต้มได้น้อยที่สุด ดื่มน้ำมะนาวกับมะขามเปียก วันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นวันที่สนุกที่สุดเลยครับ ที่ทุกคนได้มานั่งรวมตัวกัน เหมือนจะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้นอนด้วยกันครับ เราก็จะมานั่งเล่นสังสรรค์อะไรกันผูกมิตรกันให้เรียบร้อยครับ เนี่ยผมเดินไปดูปลาพวงตัวใหญ่มาก แล้วพอถึงเวลานอนก็มานอนครับ ไม่กางเต็นท์เหมือนเดิมครับ นอนกับน้องโย แล้วก็น้องเตอร์ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่อาร์ตครับที่มานอนเป็นเพื่อน นอนมองฟ้ากันกับอากาศเย็นๆ บอกได้เลยว่าฟินสุดๆเลยครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเราที่เราจะได้นอนด้วยกัน เลยอยากนอนด้วยกันให้สุดๆไปเลยครับ อี พี สี่ จบเท่านี้ครับ